กราบสวัสดีเพื่อนๆ FC นะครับ ช่องหนำในชาแนลนะครับ ตอนนี้ขบวนรถธรรมดานะครับ รถไฟชานเมืองนะครับที่ 351 นะครับ ต้นทางธนบุรี ปลายทางราชบุรีนะครับกำลังจะเข้าจอดที่ สถานีวัดสุวรรณนะครับ กับบรรยากาศยามค่ำคืนนะฮะตอนนี้เวลาประมาณสักเกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะฮะ6 โมงกว่าๆนะฮะ18 นาฬิกากว่าๆ ก็อย่างที่เห็นนะฮะเปิดไฟมาแต่ไกลเลยครับ ว้าว เป็นไงครับ สว่างไสวนะครับ เดี๋ยวรอขบวนเข้าจอดนะครับ ที่ชานชาลาที่2นะครับ ของสถานี วัดสุวรรณครับ ด้านหน้าผมที่ยืนถ่ายอยู่นั่นก็เป็นแอดมินช่องราชบุรีสเตชันนะครับ วันนี้ นั่งขบวนเดียวกันนะฮะ254 มาลงที่วัดสุวรรณนะครับ แล้วก็รอขบวนที่ 351 นะครับ รถไฟชานเมืองครับ ธนบุรีราชบุรีครับ เดี๋ยวเราจะไปลงที่สถานีบ้านโป่งนะครับ ส่วนแอดมินช่องราชบุรีสเตชันจะไปลงที่สถานีราชบุรี เปิดไฟสว่างไสวแล้วนะครับ วันนี้มืดๆนะครับทำขบวนโดย อะตอมนะครับ ขบวน รถไฟชานเมืองที่ 351 เดี๋ยวเราจะขึ้นขบวนนี้นะครับ กลับไป ขึ้นนี่เลยครับ ขบวนนี้เลยครับ มีขบวนอะไรมานะ น่าจะเป็นขบวนแบบสินค้าแน่เลย น่าจะเป็นขบวน 722 นะฮะ ช่องนี้ก็ได้ครับ โล่งดีครับ โอ้โห บนขบวนรถไฟนะฮะ โล่งมากเลยนะฮะ กับขบวนที่ 351 เราขึ้นมาบนขบวนแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็แอดมินช่องราชบุรีสเตชันนะฮะ อยู่มุมนู้นนะครับ สุดยอดมากๆนะครับ